สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาขายของนะครับผม ก็คือจะขายขวานตราเสือกับขวานตราตานะผม ตัวนี้ก็เป็นมือสองใช้งานมาแล้วนะผม ขวานทั้งสองยี่ห้อนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักดีของคนไทยเรานะผม โดยเฉพาะตราเสือเนี่ยผม เดี๋ยวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงมากครับผม ขนาด1เซน1เซน1/4ปอนด์เล่มนี้นะผม ในท้องตลาดผมว่าน่าจะ 2,000 ขึ้นนะผม ส่วนตราตานะผมมันจะมาพร้อมด้ามนะผมก็ประมาณ 2,500 บาทนะผม แต่ตัวนี้เขาจะขายเป็นเฉพาะหัวนะผม น่าจะ 2,000 ขึ้นนะผม ผมว่าราคาณตอนนี้ผม วันนี้ผมจะเอามาขายตามสภาพมันนะผม ก็อาจจะมีสนิมมีอะไรบ้างครับผม ก็เอาไป DIY ขัดแต่งกันเอาแล้วเอาเองก็แล้วกันนะผม ตัวนี้เหมือนกันนะผม มันเป็นขวานเก่านะผมที่ผมซื้อมาผมก็แต่งไปบ้างนะผม แต่ว่ามันก็ยังมีความคมความแข็งแรงอยู่ครับผม เพราะว่าผมเอาไปทดสอบมาแล้วก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะผม พอๆกับตราเสือเลยครับผม เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนนะผม ขวานตราเสือนะผม ความกว้างของใบขวานก็อยู่ที่8เซนเกือบ8เซนครึ่งนะผม ความสูงก็อยู่ประมาณ 15เซนติเมตรนะผม อยู่ตัวนี้ก็ 2.5 เซนนะผม ความหนานะผมตัวนี้ 2.5 เซน ตัวนี้ก็ประมาณ 5 เซนนิดๆนะผม ความยาวตัวนี้ ส่วนยาวทั้งหมดก็ 30 เซนติเมตรนะผม ส่วนตราอันนี้ก็อยู่กับประมาณ 8 เซนนิดๆนะผม ความกว้างของใบ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 14 เซนครึ่งนะผม ความสูง 14 เซนครึ่ง ตัวนี้อยู่ที่ 4 เซนนิดๆนะผม ความยาว ส่วนความกว้างก็ประมาณ 2 เซนครึ่งเหมือนกันนะผม ความยาวโดยรวมก็ตัวนี้ 33 เซนครึ่งนะผม ก็ถ้าเผื่อรับไปแล้วอยากไปทำด้ามใหม่หรือว่าDIY อย่างอื่นก็สุดแล้วแต่นะผม แต่ว่าผมก็จะขายตามสภาพอย่างเงี้ยผม ตัวนี้ของใหม่ก็ราวๆน่าจะเกิน 2,000 นะผม ตัวนี้ก็ของใหม่พร้อมด้ามของเขาก็น่าจะ 2,500 2,300 2,500 ได้นะผม แต่ว่าวันนี้นะผมจะขายอยู่ที่ตราเสือ 1,150 บาทรวมส่งนะผม ส่วนตราตานี้ขายอยู่ที่ 800 รวมส่งนะผม เดี๋ยวมาลองตัดกระดาษบางดูนะผม ก็ตัดเข้าครับผม ดูตา โอ้ตาคม ตาคมดีนะผม ก็ขึ้นอยู่กับการรับของเรานะผม ถ้ารับให้คมก็จะคมนะผม ก็ตัดเข้านะผม ตาจะคมกว่านะผมก็ไปรับเพิ่มมาแล้วกันนะผม สรุปอีกทีนะผมสำหรับขวานตราเสือก็จะขายอยู่ที่ 1,150 บาทรวมส่งนะผม แล้วก็ขวานตราตาก็จะขายอยู่ที่ 800 บาทรวมส่งนะผม สนใจก็ติดต่อมาทาง 0980108421 นะผม ทั้ง LINE และเบอร์โทรนะผมแต่ว่ามาทาง LINE น่าจะสะดวกกว่านะผม 0980108421 นะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ